ไหนๆก็อัดแหละ ขอสักทีอ่ะ ไหนๆก็สอบเสร็จแล้วด้วย อยู่ไหนวะ อืม
Box ten dot com. Only great games.
ดังไปมั้ง Warning this game เสียบแม่ง
This is an outrage!
เกมนี้อาจจะติดที่ว่ามันข้อหารุนแรงหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ด้วยความสะสมมานาน เราก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ กูสอบตกเหรอฮะ กูสอบตกเหรอครู กูสอบตกสินะ นี่เอามึงเอาไปเลย เราต้องจ้อง จ้องต่อไป ถีบแม่ง <sighs> ฆ่าไปหนึ่งศพแล้ว เจ็บหูอ่ะ อืม สแครไว้เพราะเอานี่ เจ็บจัง เอ ไหนดีนะ ครู อยากไปโรงพยาบาลไหม เนี่ย เนี่ย นี่ เอาไปเลย เนี่ย เย็บให้ เย็บแม่งเลย ออกยากนักหนา ออกข้อสอบโคตรยากเลย นี่ กูเย็บให้ เย็บให้ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย เอาอีกสักทีนึง ยังไม่พอสินะ ครูยังเจ็บอยู่สินะ เย็บให้ <laughs> โอ้ เด็กแม่งป่าเถื่อน แต่มันก็อดทนมานาน เอาสักที หนังสือเลย เล่มหนาๆแบบเนี้ย
I am ashamed of
เนี่ย ตบหน้าแม่ง นี่ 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 กู ออกข้อสอบโคตรยาก แล้วยังให้กูทำขวงคะแนนนักหนาอีก เอาสักทีนึง กูเบื่อ กลับบ้านดีกว่า อืม อากู ผมให้ของขวัญ อะไรเหรอลูก เออ ไหนดูหน่อยสิ เออ เออ ไม่ขีดไฟ ฉีดแม่ง ไม่ขีดไฟบ้าน เอาไปอีกดอกเลยครู สิ กลับบ้าน <laughs> อืม ต้องเล่นของแรงหน่อย
How dare you? I am ashamed of you.
เออ <laughs> เด็กแม่งโหดค่ะ เหลือกี่อันวะ เพิ่งมาได้ห้าอันเองเหรอเนี่ย โอ้ยฟุตฟิต ครูเมื่อยไหมเนี่ย เอาเก้าอี้ให้เลยเนี่ย กูทุ่มให้เลยเนี่ย ทั้งเก้าอี้เลยเนี่ย อีกสักที อีก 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 หวงคะแนน หวงคะแนน เอาอีก เอาอีกเลย เหยียบแม่ง เหยียบ เหยียบ เก็บกดมานานแล้วขอระบายหน่อย <coughs> โอ้ย ครูหิวน้ำไหมเนี่ย ครูเอาเอาผมผมสะดุดสะดุดผมซุ่มซ่ามเอง โอ้ยเจ็บ เอ้ย เอาน้ำ นี่ครูหิวน้ำสินะ หิวสินะ หิวสินะ เอาให้ถึงกระติกเลยเนี่ย เอ๊ะ อ่ะ ให้น้ำทั้งขวดเลยเนี่ย <laughs> อ่ะ ปล่อย เอ๊ะ อะไรว่า อ่ะครูอยากได้ปากกาไหม เนี่ย
Dare you?
นี่จิ้ม จิ้ม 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 จิ้มแม่ง จิ้ม จิ้ม damage แรงขึ้น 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 สองเท่า double triple คูณไปสิบเท่าเลย เออ ก็นะ แล้วมึงไม่ล้างเลยเหรอวะ อืม เอ๊ะ ยังเหลืออะไรอีกว่า เจ็บหูอ่ะ headphone แม่งหนีบหู เอ๊ะ ยังเหลืออะไรอีกหรือเปล่าวะ เหลืออันนี้แล้วมั้ง
How dare you?
นี่ครูกินยาไหมกินยาไหมเนี่ย ให้ยาทั้งนั้นเลยเนี่ย อีกดอกดึงแถมเป็นโดนัทเงินเดือนค่ะ เอ๊ะ อ่ะ ครูชาร์จแบตไหม อ่ะ เออ นี่ไง นี่ไง นี่ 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 ครู ไม่ต้องหายใจแล้ว โอ๊ย กูเจ็บนะครูรู้ไหมกูเจ็บนะ เสร็จยัง โอเค เสร็จงานแล้ว assassin เสร็จงานเรียบร้อยแล้ว เอาพิการเลยกู อะไรอะ ที่ทั้งหมดก็คือความฝันนะคะ เด็กดีทุกคนควรทำตาม ไม่ใช่ โอเค แค่นี้ล่ะค่ะ เอ๊ะ ยังมีเกมหนึ่งนี่นะ นี่ ต้องเกมนี้ เอ้ย เกมในตำนานเลยเนี่ย <coughs> โอ้ย ตำนานพอกัน โอ้ย ติดอะไรวะ น้องพจมาน เราต้อง hard เราคงไม่ไหวแน่เลย เราต้อง easy ง่ายๆกากๆ <laughs> แง่งๆ เพราะตอนแรกก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว This last ลมหายใจสุดท้ายเหรอ เสิงสกิ รู้สึกว่าจะพูดถึงน้องพจมานในภาษาไทย Single Rose Favorite อ่ะ skip ไป ตบแม่ง ตบแม่ง โอ๊ย ทำไมมันไม่ได้ ทำไมอีพี่ อีพี่คนกลาง ไปเลยอีพี่คนกลาง เอออย่าทำอะไรพดนะคะ พี่หน้าตุ๋ยเลยอ่ะ เฮ้ย หญิงเล็กไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ลืม ซาโอริ sister นี่หญิงใหญ่ค่ะ หญิงใหญ่เหรอคะ กูมาตายตอนอี เอาเอา โอ้ย อีหญิงใหญ่ หญิงใหญ่ หญิงใหญ่ โอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว อีหญิงใหญ่ อีหญิง หญิงใหญ่เหรอ ใหญ่นักเหรอ อุ้ย อุ้ย แม่ง double กู กูหลาบกู ไม่ค่อยถนัดเกมนี้เลยจริงๆ จะจะ เออ <laughs> เออ แป๊กค่ะ แป๊ก เซโกะ อีแม่บ้านนะ ป้า ป้า มีอะไรจะหือกับหนูเหรอคะ โอ้ย ป้า ป้า เออ จับไม่ค่อยถนัดเลยวะ โอ้ย กดไม่โดน โอ้ย กดไม่ได้ เอา ดี กูมาตายตอนอีหม่อมแม่ตลอดเลยอะ เมด หม่อมแม่ หม่อมแม่ หม่อมแม่อย่าฆ่าหนู หม่อมแม่ หม่อมแม่อย่าโอ้ยหม่อมแม่อย่าฆ่าหนูเลย อย่าฆ่าหนูอุ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว หม่อมแม่ หม่อมแม่ หม่อมแม่หนูจะตายอยู่แล้ว หม่อมแม่รู้ไหมเออน้องพอสลบคาตา ไม่ไม่ถนัดเกมนี้จริงๆอีหม่อมแม่เนี่ย หม่อมแม่ หม่อมแม่ฆ่าหนูตลอดเลย หนูเกลียดหม่อมแม่ พอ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  พอละพอละแค่นี้